ก็กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังผู้ชายขายว่าวนะครับวันนี้เรามาอยู่กับก้นบุเก็ตนะครับที่งานว่าวห้วยราชบุรีรัมย์นะครับมาเลยงานว่าวกลางคืน มาเลยไฟว่าวกันนี่ครับอีสานก็เลยครับวันนี้นะครับมาเยี่ยมมาเรานะครับบ้านบ้านอีสานเนี่ย เห็นไหม อลังการงานไหนครับ ไปเราพาไปไปเที่ยวชมงานกันเลย นะครับ นี่ครับ อันนี้เราพาไปไปเลยแก่ๆนะ
ไม่ได้ไม่ได้วาด
นี่คือหลายๆคนนะครับเขาจะมานอนดูว่าวกลางคืนนี่ครับทีนี้ อ่า อ่า
ว่าเชิญไปด้วยกันน่ะ
อาจารย์ทอนเลเวน
เราจะมาถ่ายคลิปเพิ่มโอเค
ตรงนี้นะครับพี่บิ๊ก มามาดูมามาเชียร์มาเชียร์ได้ มาเชียร์พี่บิ๊กพี่บิ๊กเลยพรุ่งนี้กี่โมงนะเขาแข่ง
ครับ ประมาณสิบโมงครับผมเริ่มประมาณสิบโมงครับ
อ่า สิบโมงอ่าที่สนามว่าวอ่าห้วยห้วยห้วยลาดอ่าห้วยลาดที่บุรีรัมย์นะครับใครอยู่
ห้วยลาด ใครว่างเข้ามาดูกันได้ครับพรุ่งนี้
สิบโมงนะ
ใช่ครับเริ่มสิบโมงครับพรุ่งนี้
เออ สั่งอ่าสหายว่าวโคราช
ครับ
อ่ามาเชียร์ได้
ครับ
เออมามามาเชียร์นะครับมีไล่ขายมากๆเลย <laughs> ขาย ไปตามสัมผัสไม่เม้นนะครับมันเยอะเกินนะครับนี่มีใต้ว่าโคราชนะครับนู่นเบาจริงกูรู้ ใช่ไหมครับนี่คือประเพณีอีสานก็ก็เล่นกันแบบนี้นะครับว่าบ้านเขา คือเขาจะในกลางคืนนะครับ
ได้ได้ไหม
อันนี้ มามาอะไรครับ อันนี้คืออีขายอีกแล้วนะครับมันมีไร่ขายครับทีนี้มันมีไร่ขาย อันนี้ขายก็แค่นะมีมีก็ขายไว้ไง
เยาวชนบ้านทุ่งบ้านทุ่ง
บ้านทุ่ง อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นนางลาดใช่ไหมอร่อยนางลาดนะ
ลานลาน
เอานะครับ อันนี้คือบูธของอุบลราชธานีนะครับเห็นไหม
ซ้ายทางขวาแล้วตีกันมั่ว
นี่ครับนี่คือเอกลักษณ์ของงานว่าว ของอีสานนะครับบุรีรัมย์ นะครับเคยมีมีอีกสองวันนะครับ เชิญเรียนเชิญด้วยนะครับสองวันมีอีกสองวันเดี๋ยวก็เห็นแล้ว นะครับต้องรอปีหน้าอีกทีนึงแต่ว่าปีนี้นะครับยังไม่ใช่ จังวันเสาร์ตัวเช้าแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเรียนเชิญนะครับเพื่อนๆเคยนั่งเครื่องกันนั่งเครื่องมาลงที่นี่บุรีรัมย์เลย
ถ้าขึ้นแล้วแล้วเอา
<laughs>
เป็นต้นไป
ห้าเมตรขึ้นไปนะครับห้าเมตรขึ้นไป
ใช่ครับไม่ขึ้นไปความความสูงความสูงไม่เกี่ยงครับ จะสูงกี่เมตรก็ได้ก็คือแล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าความยาวของปีกครับ จากปีกซ้ายไปปีกขวาก็คือขั้นต่ำคือต้องห้าเมตรนะครับ ห้าเมตร
เพื่อนเพื่อนคนไหนเผื่อเผื่อจะมาแข่ง
อ่าเห็นไหมคนรู้จริง เห็นไหมคนรู้จริง
ครับถ้าถ้าถ้าใครถ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นัทพาเที่ยวดีกว่า
อันนี้เราไม่มีความรู้เรามาจากใต้เราไม่มีความรู้เรื่องเรื่องว่าวว่าวเอก
ถ้าถ้าใครจะมาแข่ง อ่าโอเคครับ ถ้าถ้าถ้าอยากมาแข่งแล้วมันจะมีรายละเอียดการให้คะแนนนะครับ ก็ หลายหลายหลายขั้นตอนนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างว่าวเล็กนะว่าวสามเมตรก็จะวิ่งสองวัน คือมีภาคเช้า ภาคเช้าก็คือวิ่งดูคะแนนความสวยงาม แล้วก็มีคะแนนเกี่ยวกับทีมงาน อาจจะเป็นใส่เสื้อเดียวกันความพร้อม อ่า
หัวเสียบสองอัน
แล้ว แล้วก็มีอ่า มันมีหลายส่วนนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราไปค่อยไปดูที่กองอำนวยการนะครับ มันจะมี
เป็นรายละเอียดเลย
ใช่มีรายละเอียดว่าเกณฑ์การให้คะแนนของกรรมการว่าให้คะแนนตรงไหนบ้างนะครับ
อ่า อ่า
ประมาณนี้นะครับเบื้องต้นครับ
เผื่อเพื่อนๆจะมาแข่งในปีหน้า
ก็ ก็จะเป็นการเอกลักษณ์ของว่าวเอกก็จะเป็นคือแข่งมาราธอนนะครับ ก็คือมีภาคเช้า แล้วก็ตอนเย็นแล้วก็เช้าของอีกวันหนึ่งก็คือแข่งข้ามวันข้ามคืนนะครับ ก็กลางคืนก็จะมีการให้คะแนนอีกสองรอบนะครับ ก็ รอบแรกก็จะตรวจช่วงเวลาห้าทุ่มนะครับ แล้วก็อีกอีกรอบก็ประมาณตีสาม แล้วก็ช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่หกโมงถึงสองโมงคือเอาว่าวลงตามจุดก็จะมีจุดวงกลม แล้วก็สาวว่าวให้ลงตามจุดถ้าใครสามารถ จับว่าวได้ดี ก็มีโอกาสได้คะแนนเยอะ แล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบไม่ว่าจะเป็นหางพู่สนูนะครับ ต้องอยู่ครบประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ่ะ อ่ะมันก็ไม่เป็นไร เอาพี่พี่พามากี่ตัววันนี้
อ่ายักษ์สองตัว
ยักษ์สองตัว
แล้วก็อ่าว่าวสามเมตรอีกสิบหกตัว
สิบหกตัว
ครับแต่คัดลง คัดลงพัฒนา พัฒนาคัดลงห้าตัวโบราณสองตัวเป็นเจ็ดยักษ์อีกสองเป็นเก้า
เก้าตัว
เป็นเก้าตัวครับ
นักแข่งเก้าตัวนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวสิบโมงยังพรุ่งนี้
ครับ
สิบโมงเออคือพูดง่ายว่าบ้านเราอ่ะไม่เคยเห็นการแข่งว่าวอีสาน
ใช่ครับ
นี่คือครั้งแรกที่เรามาแดนอีสานอีสานเลย เล่นว่าวมาตั้งหลายปีแล้วไม่เคยออกมาจากภาคใต้
โอ้ไม่เคยมาแบบนี้เลย
ใช่นี่คือครั้งแรก
โอ้อ๋อพี่เป็นตัวฝั่งนั้นใช่ไหม
เออใช่ที่มีบูธอยู่ฝั่งนู้นคือเราออกบูธประจำแต่ว่าเราออกอยู่ในภาคใต้ไง
ไม่เคยมาไม่เคยมาแบบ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 
ใช่แบบนี้
แบบนี้เนาะ
เออเนี่ยเรามาเปิดให้มาเปิดโลกว่าให้คนใต้เห็นว่า
ครับผม
โอ้อีสานก็แข่งกันแบบนี้นะ อ่า
แต่ปกแต่ปกติทางใต้ก็จะแข่งแบบทะเลเนาะ
ใช่ใช่มันไม่เหมือนลมไม่เหมือนกันคนละ feel เออไอ้นั่นไอ้นี่มัน
ครับ
feel แบบทุ่งนาไอ้นู่น feel ทะเลเออ
นะ ครับ
เป็นงานที่บุรีรัมย์นะครับ
เอองานที่บุรีรัมย์ห้วยราชนะครับอย่าลืม มาตามเชียร์พี่เก่งกันได้นะ
ครับฝากฝากเชียร์ด้วยนะครับชมรมว่าวจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
อ่า
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่เก่งนะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เออเนี่ยฝากมาเชียร์ด้วยนะครับพรุ่งนี้สิบโมง
ครับ
นะครับ ยังมีเวลานะครับยังมีเวลานะครับ
โอ้พูดได้เนอะพูดลาวได้
<laughs> ยังมีเวลานะครับ